ปัญญา นรานัง รัตนัง ปัญญาเป็นดวงแก้วอันประเสริฐของคนดี โรงเรียนชุมชนบ้านหนองคัน สถานศึกษาพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษา ขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา 2564 ตั้งอยู่เลขที่ 178 หมู่ 6 ตำบลหนองคัน อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 279 คน ข้าราชการจำนวน 18 คน บุคลากรทางการศึกษา 4 คน รวมทั้งสิ้น 22 คน ปัจจุบันมี นายสมใจ โพสี ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวพัชราภรณ์ มุ้งคุณแสน ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนชุมชนบ้านหนองคันบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพแบบมีส่วนร่วม โดยมีองค์คณะบุคคลที่สำคัญคือ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมี นายสุภศักดิ์ อินทรชัยศรี ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะกรรมการบริหารโรงเรียนบริหารจัดการภายใต้หลักธรรมาภิบาล บริหารโรงเรียนและคณะครูพร้อมทั้งบุคลากรได้ร่วมกันวิเคราะห์และกำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียนไว้ดังนี้ พัฒนาเด็กและผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน โดยครูบุคลากรมืออาชีพ ส่งเสริมเทคโนโลยีและการมีส่วนร่วมของชุมชน
จับใจตรงไปทั่วแดนเอามือจับแขน จับขา จับเข่าเอามือ
ดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีทักษะชีวิต น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนชุมชนบ้านหนองคัน เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ระดับอนุบาล โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนห้องเรียนปกติ ตามหลักสูตรปฐมวัย พุทธศักราช 2560 จัดประสบการณ์การเรียนรู้ของเด็กปฐมวัยตามแนวการคิดไฮสโคป ส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน มีโครงการส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนห้องเรียนปกติ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง เสริมทักษะชีวิต สอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม เน้นให้ผู้เรียน เรียนดีมีความสุข โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ เช่น การลงมือปฏิบัติจริง และการศึกษาค้นคว้าอิสระ การศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายใน และภายนอกการเรียนรู้โดยใช้สื่อเทคโนโลยีการเรียนรู้ และโรงเรียนชุมชนบ้านหนองคัน ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา การใช้เทคโนโลยีเพื่อการให้ความคล่องตัว โดยพัฒนาระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ระบบเทคโนโลยีในห้องเรียนคอมพิวเตอร์ โปรเจคเตอร์ทีวี ให้มีและใช้การจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสนับสนุนให้ครูทุกห้องเรียนใช้เทคโนโลยี เพื่อจัดการเรียนการสอน เพื่อความสะดวกทันสมัย และเกิดประสิทธิภาพกับผู้เรียน ด้านการบริหารจัดการโรงเรียนชุมชนบ้านหนองคัน ร่วมหน่วยงานในลักษณะเครือข่ายความร่วมมือ ประสานงานความร่วมมือทำงานร่วมกันและทุกฝ่าย มีส่วนร่วมก่อให้เกิดผลต่อการขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียน และพัฒนานักเรียนร่วมกันอย่างต่อเนื่อง จนได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2565 ระดับทอง สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2566 ระดับเพชร การจัดการเรียนการสอน โรงเรียนชุมชนบ้านหนองคัน เน้นรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดประสบการณ์ให้นักเรียนครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีครูผู้สอนครบกลุ่มสาระ ตรงสาขาวิชาเอกที่สอน 1. กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 2. กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 3. กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย 4. กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ 5. กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม 6. กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา พละศึกษา 7. กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านหนองคัน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ